อันนี้เป็นออดไร้สายที่ได้รับสินค้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ก็เริ่ม ทดลองเมื่อวานนี้ใส่ฐานให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะ พบว่า นี่ฮะ จะบอกว่าพบว่ามันแปลกๆก็คือยังไม่ บางทีเนี่ยยังไม่ได้กดก็ไอตัวส่งเสียงก็ดังขึ้นมาเองอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะฮะ หรือบางทีกดที่ตัว ส่งสัญญาณก็ไม่ดังนะฮะ แล้ว ก็อาจจะคิดว่า เอ้ย ที่ไม่ดังสมมุติกด2ครั้งแล้วไม่ดัง สักพักหนึ่งไอ้นี่มันเก็บข้อมูลแล้วก็มันมาดังอีกทีหนึ่งดังช้าอีก1นาที2นาที2ครั้งอะไร ไม่ใช่นะ มันดังมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องฟังก์ชันการทำงานมันไม่ตรงคุณสมบัติที่ว่าคนมากดแล้วต้องดังเลยนะ ไม่ใช่ว่ากดเสร็จ เอ้ย คนเห็น มันไม่ดังแล้วก็ในบ้านก็ไม่ออกมา คนที่ไปกดก็คิดว่าคนในบ้านไม่อยู่หรือไม่ออกมาก็ไปแล้วอ่ะ2นาทีผ่านไปเสียงมันดัง คนไปแล้ว คนข้างในได้ยินเดินออกไป เอ้ย ไม่มีใครมากด มันไม่ใช่นะฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ ดังเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บในกล่อง เพราะว่าเสียงมันจะดังนะฮะ ขออนุญาต อ่ะ ปล่อยให้มันดังเองไปแล้ว เดี๋ยวขอกดให้ดูนะครับ อันนี้ดังแบบฉับพลันเลยนะครับ สังเกตว่าระยะห่างมันไม่ไกลนะฮะ ไม่ไกลไม่เกิน10เซนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องว่าระยะที่2อันอยู่ มันเกิน100เมตรนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูไปครับ กำลังถ่ายคลิปอยู่มันก็ดังมาเองโดยยังไม่ได้กดนะฮะ ไอ้นี่ก็บ่งบอกว่าสินค้ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ดังนะครับ ดังทันทีที่กดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังเองอีกแล้วนะครับ ลองคิดดูนะฮะว่ามันเงียบๆไม่มีใครมากดตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ดีก็ดังขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คนในบ้านก็เดินออกไปที่ประตูรั้ว อ้าว ไม่มีใคร มันไม่ใช่ฟังก์ชันที่ สำหรับใช้งาน แล้วนะครับ ไม่ใช่ฟังก์ชันการใช้งานของกริ่งไร้สายอันนี้นะฮะ ทำงานได้ ไม่ตรงฟังก์ชันมากๆนะครับ นี่นะครับ ดังมาอีกแล้วนะฮะ ดังมาจากไหนก็ไม่รู้ นึกจะดังก็ดังขึ้นมานะครับ